ที่เท่าไหร่ดีอ่ะ
เขาบอกให้เริ่มที่ 1,500 บาท
1,500เออเมื่อวานนี้ ปิดประมูลไปที่ 10,000 บาท วันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะ ว่าน้องนะจะได้ที่เท่าไหร่อ่ะ1,500ค่ะเบาๆเรามาตั้งแต่เช้า พี่เชื่อว่าทุกคนเก็บเงินมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เรามาแล้วก็การประมูลครั้งนี้เราจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะให้กับเครือข่ายน้องหมาในพระอุปถัมภ์พระองค์พาด้วย อุ้ยอันนี้ซับอันนี้ให้แถมไหมซับขนาดเนี้ยแถมไหมโอ้ยแถ
แถมไปด้วยก็ได้ฮะ
ม เดี๋ยวพี่เอาไปโปรยก่อนหอม เริ่มประมูลเลยดีกว่าค่ะ ด้านนี้ค่ะ โชว์มาใครอยากได้ยกมือ อยากได้เอาเร็วเร็วเร็วประมูลหน่อยเริ่มที่1,500ค่ะ ยกมือเร็ว ทางไหนคะข้างหลังเลยเท่าไหร่คะ2,000ค่ะน้องนะ2,000แล้วค่ะ2,000ค่ะ
ครับมาถอดเสื้อไปด้วยตัวเองเลยแล้วกัน
น้องนะพอใจไหมคะ โอ๊ยใจ ถ้าเกิดว่าจะให้ถอดแบบใกล้ถึงเนื้อขนาดนี้พี่ว่า 2,000 ไม่พอ อ๋อขอมากกว่านี้ได้ไหม มีไหม ทางไหนคะยกมือสูงๆค่ะ เฮ้ย2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทค่ะ ด้านนี้ค่ะ2,700เอ้ อันนั้นอะไรคะ3นิ้วนี่คือ 3,000 โอ้ย 3,000 แล้ว น้องนาอยู่ที่ 3,000 ค่ะ 3,000 นี่นะอยากจะให้อะไรเพิ่มไหม แบบกอดกอดกอดได้ไหมเดี๋ยวเข้าไมค์เข้าไมค์
ได้ครับ
ได้ครับเสียงดูสั่นๆ <laughs> น้องนาอยู่ที่
ไม่อยากกอดอ่ะ
3,000 ค่ะ4 นิ้ว 4,000 เย้ 4,000 อุ้ยตายเป็นลม จะเป็นลมไหมคะถ้าเกิดใครอยู่ด้านหลังอยากจะเข้ามาใกล้น้องน้ำแบบนี้นะคะประมูลแล้วเนี่ยจะได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีได้ถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ 4,000 นับจะนับแล้วนะคะมีอีกไหมคะ มีไหมคะ 4,000 นับหนึ่งนะคะ หอมแก้มด้วยดีไหม เอาป่ะ ไม่เอาน้องบอกไม่เอาไม่ผู้จัดการเขาไม่ให้แหม4,000 นับหนึ่ง หวงเหรอ หวงอะไรหวงแก้ม 4,000 นับสอง 4,000 นับสามค่ะเชิญเลยค่ะโอ้โหน้องที่ติดมาร์คสีดำๆนะคะเชิญเลยนะคะบนเวทีขึ้นมาเลยค่ะ บอกแล้วว่าวันนี้ใครที่ร่วมประมูลนะคะจะได้ขึ้นเวทีนะคะมาถ่ายรูปแล้วก็รับเสื้อไปเลย
ดีแล้วดีแล้วถ้ามึงอยู่
เออ
พี่จ๋าพี่จ๋ายืม200,000ดิ
ซึ่งการประมูลเสื้อในครั้งนี้นะคะ เราก็จะนำรายได้นะคะ ไปมอบให้กับเครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์พระองค์ภาค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ได้ใกล้ชิดนะคะ กับคนที่เราชอบแล้ว เราก็ได้ร่วมทำบุญร่วมกันด้วย เชิญค่ะ เขินเหรอเนี่ยเขิน
ยาวได้อีกแต่มันไม่ถึง
เซ็นลายเซ็น
เอากล้องไปถ่ายพี่ถ่าย
เซ็นลายเซ็นก่อนเซ็นลายเซ็นก่อน คนข้างหลังไม่เกี่ยว ถอดเสื้อสิถอดเสื้อถอดเสื้อ
หอมเลยหอมเลย
เร็วเร็วค่ะถอดเสื้อ ถอดเลยเดี๋ยวพี่ช่วยจับ
พี่แม่อย่ายอมพี่แม่
ไอ้ตัวหลังไม่เกี่ยวตัวหลังไม่เกี่ยว
โอ้ยถอดตัวไหน
เย้ โอเคค่ะ
อ้าวเขาไม่ได้ถอดเสื้อในเหรอ
เอาเซ็นหน่อยหันหลังให้เซ็นสิหันหลังให้เซ็นเอาเสื้อวางไว้บนหลังแล้วก็เซ็นอย่างงี้ ผูกผ้าพันคอให้ด้วย
ทำเดทำเด
เดี๋ยวคนข้างหลังอย่าน้อยหน้านะที่เขามีเวอร์ชั่นผูกผ้าพันคอแล้วนะคะแต่ละคนคิดเลยนะคะกิมมิคของคุณกิมมิคของคุณจะทำอะไร เสื้อของน้องนาดีค่ะเพราะว่ามีรอยรองพื้นติดเบาๆที่ขอบเสื้อด้วยจะซักไหมคะเสื้อตัวนี้ คุยกันได้ใช่ไหมคะ
ไม่ซักค่ะ
ไม่ซักเลยนะเก็บไว้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวลายเซ็นมันหลุด
โอ้ยมีกลิ่นเหงื่อด้วย โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ถ่ายรูปหนึ่งช็อตนะคะกับพี่โชว์เสื้อด้วย น้องนะถือ โอเคขอบคุณค่ะเรียนเชิญด้านข้างเวทีเลยค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณน้องดาด้วยเอาขอเสียงปรบมือหน่อย